สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอนะครับใน TikTok นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับแล้วอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับ ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานเนี่ยก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กหน้าที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็กดสมัครใช้งานกันเลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถลงชื่อสมัครใช้นะครับด้วย Google ตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับ ในหมวดหมู่นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ TikTok Instagram YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็เลื่อนมาที่ TikTok นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจนั่นเองนะครับ ก็เลือกมาที่เพิ่มหัวใจตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีให้เลือกใช้หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมี rate ราคานะที่แตกต่างกันนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่ คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับเขาจะมีขั้นต่ำกับสูงสุดบอกนะครับตรงนี้ก็ ใส่ไปได้เลยครับว่าต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับผมก็จะใส่ไปที่100นี่ครับ พอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับก็กดส่งไปเลยนะครับ กดส่งกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานี่ครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ปริมาณนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ เราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับ แล้วมียอดจำนวนเงินนะครับไม่เพียงพอหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับเลยยังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือก 2 ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็มาใส่ยอดเงินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดจ่ายไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code ขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับ ก็จะเป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับมีอยู่ที่34ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง235ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ อันนี้ก็แถมให้เรามาประมาณ100ไลค์กันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ พอยอดขึ้นกันเรียบร้อยนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้ เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเราอยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ เขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่อยากจะใช้งานเว็บไซต์นะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 3% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับ ในเมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีให้เราเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการแจ้งปัญหานะครับแล้วก็อาจจะแจ้งปัญหาอะไรตรงนี้จะมีให้เลือกอีกทีนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ ส่วนเลขออเดอร์นะครับก็ให้นำเลขออเดอร์นะครับที่เราสั่งซื้อไปแล้วพบปัญหานะครับก็นำมาใส่ใน ช่องนี้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับแจ้งกับแอดมินให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครนะครับที่มีไฟล์รูปภาพหรือว่าหลักฐานอยากจะแนบไปนะครับก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้เพื่อแนบไฟล์ไปได้นะครับ แล้วก็มากดส่งตัวกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ